ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PREWERTH นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำแทงชนแทงนะครับของ IPP กับผมนะครับว่าแทงใครจะแน่กว่ากันนะครับตอนนี้วันนี้เราจะเอาเป็นแทงตัวโอเมก้านะครับโอเมก้ารูนั่นเองนะครับ
โอ้ยแล้ว
ส่วนเราก็ไม่มีถาวรนะเรามีบัตรเช่าก็พอ เห็นไหม
โอ้ยแล้ว
ยังรอ โอเมก้าเราจะใส่ rune เป็นอะไรดีนะนี่ดีกว่านะครับ rune นี้เลย เราจะไม่พูดนะเพราะว่า IPP มันอยู่ใกล้ผมนะ
แค่จะตบหัวได้อยู่แล้ว
แล้วละ มา
กูเปลี่ยนรูนแป๊บ
ไม่อยากจะโม้ไม่กดแล้วอ่ะไม่ทันแล้วเสียใจด้วย
โอเมก้ารูน
ดูครับ โอเมก้า rank Diamond กับ rank Commander นะครับว่าใครจะโหดกว่ากันนะ มาดูกันเลย
มีแกงอขยันลงแรงเว้ย
<laughs> มันไม่เกี่ยวกับ rank เลย มันไม่เกี่ยวกับ rank นะครับเกี่ยวกับฝีมือนะ
ไม่เกี่ยว กับฝีมือ
ฝีเท้า ฝีที่ตูด <laughs> มันเกี่ยว
มึงเป็นเหรอ
มันไอ้ up skill ผิดไหมเนี่ย
เห็นไหม
ทุกคนผม up skill ผิด
ว่าน่าจะเกี่ยวกับเน็ตแหละ
นี่ไง โอเมก้ารู ตึงเว้ย เว้ย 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 ซึ่งตัวโอเมก้านะครับเป็นตัวที่ดันป้อมเร็วมากๆแล้วก็สามารถ
ดันป้อมเร็วที่สุดในเกมแล้วแต่ก่อนนะ
เพราะว่า มันสามารถสตันป้อมได้นั่นเองนะครับ
เอาลองเอาไปลงแรงให้ตาไหม
สุดจัด เอาไปลงแรงเดี๋ยวเราจะเอาไปลงแรงนะครับ
ว่าทีมด่ายับ
<laughs> ไม่หรอกไป
ถ้าคนเล่นโหดมันก็
อุ้ย
ค่อยว่ากัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ที่ทีมไม่ได้เลือด
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตันโคตรนาน
เอาดิ เป็นตัวที่ใช้ skill กับป้อมได้ทุก skill เลยก็ว่าได้ใช่ไหม
ใช่
ทุก skill นะครับ
ดู skill เลย
สุดยอดเลย ตัวนี้ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนครับ เปิด
ที่ไหนบนฝนตกก็บอกเลยนะ
ใครทักมาอีกแล้ว เขียนในฝนตกทักมาไม่ได้
ฝนตกลงมา
<laughs> โอ้ยร้อนขนาดเปิดพัดลมนะครับเปิดพัดลมเหมือน นั่งใกล้เตาไฟอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ลืมไปมัน
เฮ้ย
บัฟมาใหม่
มันดีอยู่นะมันดีอยู่นะ
มันบัฟมาใหม่มึงไม่รู้เหรอ ตัดเลือดตัดเลือด
โอเมก้ามันดีอยู่นะครับเหมาะกับการลงแรงมากเลยนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ขี้400
กูไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิขี้400
กูยอมถอดดุล
เอาอะไร
ยอมถอดดุลเม
มัวแต่มองหน้ากูเอาดิ
อะไร
มึงแค้นนะ มึงแค้นเหรอวะ
เข้าเลย
เดี๋ยวนะครับเราจะ เงียบๆไปนะครับไอเทมเราจะอุบไว้นะ ไม่ให้ NPC มันรู้
หนูเห็นก็รู้
เราจะไม่มีกฎใดๆทั้งสิ้น เบเบสู้กัน แล้วก็หนีครับ อืมอืม อืมอืมวิตานนานอยู่นะอืม ตึบอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 
โคตรชิว
เราจะออกไอเทมเป็นแบบนี้แล้วกันครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
หน้าไปลงแรงจริง
ๆหน้าไปลงแรงอยู่นะ แต่เพื่อนจะด่าไหมวะ ถ้ามึงเล่นกาก
กูไม่ใช่กู
อุ้ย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 
ซื้อไว้ได้
แทงชนแทง แทงชนแทง
ไอ้เหี้ยมันน่าจะหมด ไปได้เหี้ยมันหมด ซื้อใบด้าป้อมกูเหรอ
ไปแล้ว
มานาหมดไอ้เหี้ย
มีการเสียงเป็นหุ่นยนต์นะครับเพราะว่าตัวมันเป็นหุ่นยนต์นั่นเอง
นักขุดเจาะไอ้เหี้ย
ตอนนี้เงินเรานำอยู่ประมาณ200ใช่ไหม200-300
จำมัน
วิตึบ มุตึบมุตึบมันตุมมัน กิ้งคุลุนคุลุน กิ้งคุลุนคุลุน รู้รู้รู้ดีดีเอ้ยเจ็บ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  นี่ครับ ยุคใหม่ของแท้งแท้งแท้ง
เอา
ยุคใหม่ของแท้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 ง
เอา
อุ้ยสตันโคตรนานเลย
ทำสตีอ่ะ
ดึบมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยคืนคืนคืนไหลเลือด
ตบ
ตึมมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือว่าสตันนานนะตัวนี้น่าเล่น เอาไปลงแรงเลยนะทุกคน
นี่
แต่ว่าโอเมก้ากากไม่กาก
ไม่กากนะ
ไม่กากแต่ดันป้อมนานด้วย นี่ดันป้อมนานมาเลย <laughs> ดันป้อมเร็ว สุดยอด แล้วมันก็สามารถสตันป้อมได้อย่างนี้
อย่างนี้เลย
เห็นไหมป้อมยังตีไม่ได้เลย สุดจัด โอ้เลือดเต็มอะ ไม่ได้กลับบ้าน
อืม
อุ้ยตันนาน
ไอ้กูเบด อะไรโอล่าอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ
เปลี่ยนดีกว่านะทุกคน
ไว้ดอ ว่าไงจีเรน ตีเรนเหรอ
อุ้ยดูเบอร์ ดูเบอร์ดูเบอร์ตีตีตี
ตีเรนเหรอ
อุ้ย อุ้ยตึ๊บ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 
ไว้ดอสงครามลูกข่างไอ้เหี้ย เงา
ตึ๊บ ตึ๊บวาย สุดจัดครับ
ศึกลูกข่างไอ้เหี้ย
เบบีด
ศึกเบเบด โอเมก้าแม่งออกก่อชิ้นเดียวเลือดเท่าอะไรเลยฟ้าด่าสามชิ้นนั่นเลย
เขาพูดว่ายังไงวะ
อะไร
บีบีดอะ
อะไรวะโหชุด
Ready go
ชุด
shoot เออ อืมอืม
กูไม่น่าเอาลุนลดกูดาวมาเลย
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม อุ้ยมีอาการแหลกน้อยนึง
ไปเงา
ไปไหนไปไหนอืม
สื่อไว้ดาว เงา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 เบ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 
อุ้ย ตึบมึง
เบไอ้เหี้ยติดเบเบ
ตึบมึง
ไอ้เหี้ยตันเบา
ตึบ ตึบตึบโคตรรัว ตึบ
ตัน ว้าว
ตึบมา
แล้วก็ ยังไงครับยังไงจังหวะนี้
ตึบตึบมา
แล้วก็ ไว้ดาว
เบโกชูเอาเอาเอาโอ้
เหี้ยกด F ไม่ผิด
ฮ่า ฮ่า โอ้ ประมาทเท่ากับเพนะครับตัวนี้บอกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูเอาแล้วกัน ตึบมา เอาอะไรดีคุณ ผมจะออกอะไรดีผมเห็นตัวนี้มัน อย่างนี้แล้วผมก็เลยออกอย่างนี้ดีกว่า
ดาบคิสินะ
นะ
หรือ โซลิเวอร์วะไม่ใช่โซลิฟูด
มาดิ มาดิมาดิ ฟิเนียทูธเลย ออกปิงๆนิดนึงนะ
เอ้ยปิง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 
โอ้ยปิง ผมว่ามันไม่นิดแล้วแหละ
ปิง
เยอะเลยละละละเยอะเลยเลยละ
น้อง
อุ้ยถือว่าแรงอยู่นะโอเมก้าเนี่ย
เมกาลุน
โอเมก้าลู
ตันไว้ก่อน
ตุ่ม มานั้น ไม่ป้อมจะแตก เราจะไม่เอานะครับ เราจะดอง
อ๋อ
ดอง ดองเซอร์ดอง อุ้ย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 จะแตก
กาลุน
หูตึบ
เงา
โอ
น้องน้อง้น้อง
ศึกลูกข่าง
สึกลูกข่างใครชุบไอ้เหี้ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เงาทำไมพี่พีสตาร์ทแป๊บเดียววะ
นี่ไง ฮะ
ทำไมของพี่พีไม่สตาร์ทแป๊บเดียววะ
ของกูสตาร์ทมึงแป๊บเดียวใช่ไหม
ไม่ของมึงไงสตาร์ทกูนาน ลองดูดิมา
ดูรองเท้าดิ ต้านสถานะเลยนะเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงคลิปก่อน
ไม่มีคำว่าเดี๋ยวในสนามรบ ตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆเลยนะทุกคน
ของเต็มแล้วของกูขาดอีก2 ชิ้น
เอาไงเอาไงให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง ให้โอกาสของเต็มอะเอาไง
ป้อมแตกพอดีเลยกูว่านะ
นี่คือข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมเลยนะ
ไม่นะป้อมแตก
แต่ดูท่าทีแล้วป้อมไม่น่าจะเป็นใจให้ PP นะ คีปตีอย่างรัว
No
ปู
No
เรียบร้อย ป้อมแตกไป บูม โอเค
แค่นั่งก็ชิวแล้ว
Victory สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ ชนะอย่างง่ายดายนะครับ แบบใสๆใครจะใช้เอาไปลงแรงก็ได้นะ น่าใช้นะตัวนี้ จริงๆ มันตันป้อมได้
ทีมไม่ด่า
ถ้าทีมไม่ด่าเราจนเราหัวร้อนออกก่อนนะ ดูดิ
ฝั่งเขา
2-0 ครับ เงินนำครับ 2,000 สุดยอดไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ก็
สุดคัดแซ่
มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับผม